การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.และกรมการท่องเที่ยวร่วมกับสมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติจัดงานเทศกาลภาพยนตร์หรือ Amazing Film Festival Experience ระหว่างวันที่ สองถึงสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วิสดอมวัลเล่ จังหวัดชลบุรี นายอภิชัย ฉัตรเฉลิมกิจ รองผู้ว่าการด้านสินค้าและธุรกิจท่องเที่ยวททท.กล่าวว่า งานเทศกาลภาพยนตร์จัดขึ้นภายใต้แนวคิด World Best Film Destination สื่อถึงแนวคิดสร้างสรรค์และการส่งเสริมเอกลักษณ์เพื่อนำประเทศไทยสู่การเป็นเมืองแห่งภาพยนตร์ระดับโลก ภายในงานมีกิจกรรมอาทิ การจัดนิทรรศการภาพยนตร์ การประกวดหนังสั้น การแสดงภาพยนตร์ทั้งไทยและต่างประเทศกว่า ยี่สิบ เรื่อง โดยไฮไลท์สำคัญ ททท.จะพาชมภาพยนตร์กลางแจ้งมิติใหม่ในสี่รูปแบบ คือชมภาพยนตร์จอยักษ์ริมทะเลสาบ ชมผ่านจอแนวตั้ง รับชมการฉายหนังกลางแปลงย้อนรำลึกวันวาน และโรงภาพยนตร์ลับในป่าครั้งแรกในประเทศไทย